สบายดี สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ สบายดีป้าลุงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวลาวคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงเลยแล้วว่าตอนนี้เนาะเที่ยงบ่าย ตอนขึ้นแต่เกี่ยวข้าวก็ เที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ลงไปซักเครื่องซักของขึ้นมาเลยซักเครื่องนุ่งของถือให้ลูกเรียบร้อยเลยพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาพี่แหละ วันนี้สาวลาวก็สิมากินข้าวเที่ยงพี่น้องเกียมสิลงไปเกี่ยวข้าวนาแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังบ่แล้วพี่น้อง หมู่บ้านเมืองเพิ่นก็แล้วไปแซวๆเลยแหละแต่สาวลาวนี่ยังพี่น้องเอ้ยล่มละนึงละนองอยู่ข้าวเรือน้ำท่วม มาห้องมาแหง มาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างมากินข้าวนำสาวลาวเลยเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่แหละมื้อนี้สาวลาวมีหมกหนูมากินพี่น้อง สาวลาวได้หมกหนูมากินมื้อนี้ บ่ใหญ่เพิ่นใส่แห้วเพิ่นได้หนูผูกโตบากใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาหมกใส่หัวปีหัวปีอ่อนๆพี่น้องแซ่บแซ่บ ตู้แม่เพิ่นเป็นผู้หมก มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำสาวลาวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ห่มม่วงเถียงนาเถียงไร่พุ่นแหละพี่น้อง มามามา มื้อนี้ลมลมพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไร่ทงนา มีทั้งแดดแล้วก็มีทั้งลมพี่น้องลมก็แห้งสมควร สลาวขึ้นตะเกียวข้าวเกี่ยวน้ำซักเครื่องซักของลูกเรียบร้อยก็กินข้าวแล้วก็เตรียมสิลงไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ข้าวสลาวก็จักล่มจักหยังพูอยู่เลิงพี่น้องยังบ่ได้เกี่ยวจักไร่ข้าวดอก็ยังบ่ทันแล้วข้าวหวานหลาพี่น้อง มาพี่น้องมาสลาวได้หมกหนูมาสองหมกมื้อนี้ หมกหนูผูกใส่หัวปีพี่น้องมันก็สีดำแหน่จักหน่อย ตามธรรมชาติหัวปีหั่นแหละพี่น้อง หมกหนูแซ่บแซ่บ กินกับเท่าใหญ่สองคนมื้อนี้ อยู่นาอยู่ไร่กินหยังก็แซ่บพี่น้อง ตู้แม่เราเป็นผู้หมกให้กินพี่น้องสาวลาวบ่มีเวลาหรอก ตื่นมาแล้วก็งมนำลูก ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำอาบใน สาวลาวก็ออกมาเกี่ยวข้าวก็เก้าโมงสิบโมงเลยพี่น้องก็เผื่อมาหอนาแต่ละมื้อ สิบโมง เมื่อกัน คันเมื่อไว้ก็บ่ได้เวียกพี่น้องสาวลาวอยู่จนพู้นแหละจนชุ่มมืดเพิ่นยังได้เมื่อ คันเมื่อไว้ก็ บ่ได้เวียกออกมาก็ออกมาสวยแหละ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ สองคนคือเก่าพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เฮ็ดเวียกหลายเฮ็ดแต่ตากูกู ตาคนกูกู <laughs>
เด้อพี่น้องกินข้าว หมกหนู
เกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้เตรียมเฮ็ดหัวนาแซงพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เฮ็ดหัวนาแซงหอมนานี่แหละ สูบน้ำมาเฮ็ดมาทำ พอได้เงินซื้อนมให้ลูกกินพี่น้อง ซื้อนมให้อุ้มอิ่มกิน หนูแซ่บหลาย แดด แดดกันน้อยหนึ่งมีทั้งแดดมีทั้งลม มื้อนี้ได้ลมแฮงอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวจะสิล่มมื้อ จะสิเอาบ่ทันเลยพี่น้อง
ธรรมชาตินกกระเจ้าอยู่นะ
มาชานะข้าวเจ้าเลยติ มันจึงน้ำข้าวเจ้าแล้วข้าวเจ้าล่มมานองมาแนงไง ผมหยุ่งก็ยังบ่ปาน ข้าวเรือน้ำท่วม <coughs> เขาดอสลาวก็ยังบ่แล้วพี่น้องสลาวสิเอาบ่ทันเลยพู้ลงทางนั้นยังบ่ได้แล้วจักบ่อนจักไห้เลยพู้ฮอดพู้ ออกมาก็ออกมาสวย ก็สิจ้างก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไปแรกส่ำใดก็เอา เอาเลยเนาะพี่น้องมาวันนี้สำหรับก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บายสบายดี